Tuav hlua zoo. จูงสายเลย จูงสายเลย อย่าให้ท่าเยอะแดง อย่าให้ท่าเยอะ Tsub kiag, tsub kiag los.
ไม่มา โดนลอยแน่
Looj koj tuav hlua kom ze. อุ้ย เอาว่ะ เอาว่ะ ยิงหน้าเหมือนกัน ติดติดไว้ ติดติดไว้ Khaws hlua tsuag. เอา ชิดชิดดิ ชิดชิดดิ จูงเลย
ใส่เลยน้อง ใส่เลย
ยิงไป
เออ แทงไป
แทงไป แทงไป
ชิดไว้ ชิดไว้ ตบไป ตบไป ตบไป
เข้าไปคมอีกเนาะ
อ้าว เขาไม่ชิดอ่ะ ตบไปเรื่อยๆ เขาไม่ชิดอ่ะ นั่นแหละ
กระแทกหัว กระแทกหัวอีกหนึ่งที
ยิงไป
อีกหนึ่งที
เอา อย่าห่าง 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 เขายิงนะ ชิดไว้ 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 เขายิงหน้าเว้ย
แดงใจเย็น
Lwm no hais ua sai zog no. No li khau tawm. Nim no nws tsis tso si heev li no. Ho tsub, ho tsub. Txiav nws tsub nws tus los. หมุนไว้ หมุนไว้ ชิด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 อย่าห่างอย่าห่าง
ผมไว้ผมไว้หนูผมไว้
งั้นหน้าไป
ชิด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 
ไป
งั้นหน้าเลย
ไป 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 ลองนอนชิ้นแรกเถอะวะ
เรานอนแท้เกลือ
พลาดแล้ว
เขาโทรข้างนะเว้ย อย่าออกเพลินอย่าออกเพลิน
แทงหน้าไป
นั่นแหละเออไปงั้นแหละซ้ายขวา
แทงแล้ว
ไม่ต้องรีบ รีบจังวันนี้
ชิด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 
โอ้ยกระแทกอีกกระแทกอีก
นั่นแหละ
กระแทกไป
เก็บกำลังไว้ใช้เขาก็พอ
ก็ตอนกองมันก็ถึงเมีย
นั่นแหละ
แทงอีก
ใช้เขาก็พอ
แทงไป โอ้โหตัวเขาสวน
นั่นแหละชิดชิดดิ ไม่ชิดก็โดนแหละ
นั่นแหละ
นั่นแหละเออเอาไป
ก้อยเนาะ ไม่รัวก็ช่วย
ไหม ไม่ชัวร์
ช่วงนี้ก็แต่ให้ที่เขา เฉยช่วย นี่ผมไว้เนาะ
ชิดชิดอย่าห่างเขายิงแรงเว้ย
เชือกเลยน้อง
เขายิงแรง
แล้วก็
จอยเออดูไง ยิงไป
แทงไป
กดไว้กดไว้ อยู่ข้างบนก็กดไว้
นี่จ้ะ
เนี่ย
เอ้าเจ้าของหมวกอ่ะ
โอ้ยโดนข้าง
อย่าเผลออย่าเผลอเขาเตรียมข้างอยู่
รถนั่นแหละ
อย่าบ้ายอดีบ้ายอดีอย่าบ้าตามเขาใช้เขา เขาใช้กำลังก็ใช้กำลังเฉยเลย
ดีนะ
ไปยอดอย่างเดียวไปยอดอย่างเดียว
เออ
เก็บแรงไว้เราอ่ะ
แทงไม่โดน
อุ้ย
เกือบพลาดแล้ว แทงอีก
ออกเพลินโดนเขาด้วยออกเพลินโดนเขาสองข้างด้วย เขารอจังหวะอยู่
กระแทกไว้ กระแทก นอนเช้านั่นไว้
อย่าให้เขากดเลย
เอาดิ
แค่สอง
ผมอ่ะ
ไม่ใช่หน้าผาก
หน้าผากเหรอ
แรงเนี่ยผมเขาไว้
เอา
ผมเอาไว้เนาะ
ยิงไป เปลี่ยนเขายิงเลย เก็บแรงไว้เก็บแรงไว้ แก้ดิแก้ดิ ลงลงเขาละ
นู่นถูกแล้วฮะ
เก็บแรงไว้ดีกว่า
มารอเอาเนาะก็
<laughs> ไม่ได้เจ็บตัวมานานแล้ว <laughs> อย่าใช้แรงเยอะใช้แรงเยอะ
ลงมาแล้ว
ไปยอดไปก่อนไปยอดไปก่อน ข่มไว้ข่มไว้
แทงไว้
ลงตัวลอยลงลง
จะให้ได้เนาะ
เขาตัวร้อนเดี๋ยวตัวร้อนรู้จ้อย เขาเจ๊จอนเป็นได้ เก็บแรงไว้ก่อนเก็บแรงไว้ก่อน
เอาพอมาแลกเขาอีกเนาะ
เฮ้ยโดนท้องงัดด้วย ไปยอดดีอย่าใช้แรง เก็บแรงไว้
ผมให้เป็นเลยเนาะ
เก็บแรงไว้
ผมจะไม่ผมเป็นแค่ไหน
อย่าใช้กำลังดีตอนนี้ ใช้เยอะหมดนะเราอ่ะ บางกว่าเขาอ่ะ ก็รู้ก็มาเท่าข้างเดียว
เอาคอแรกเขาอย่างเดียวเลย
รู้เพ่ใกล้จะได้เหรอ
เดี๋ยวคอแรกเขาอ่ะ
ไม่เนื้อเปลี่ยนเขาฮะ เขาจะหย่อนจะหย่อน เก็บแรงไว้ดิเก็บแรงไว้ ใช้เข่าหน่อยดิ ใช้เข่าหน่อย อย่าบ้าพลังดิวะ มึงบางกว่าเขานะเว้ย กดไว้กดไว้กดไว้
ผมปั่นนี้ว่าแรงหมดนะครับ
แทงเลย
ใช้ยอดหน่อยใช้ยอดหน่อย เก็บแรงไว้
เออคมไหมคม
นั่นแหละถือเขาไว้ถือเขาไว้
สองลูกของมาสูงว่ามึงหนูแกมา
ใช้ยอดหน่อยใช้ยอดหน่อย ใช้กำลังดี
ผมไว้เนาะ
ใช้เยอะหมดนะแรงอ่ะ
ปิดตัวเอง
หาข้างมันหาข้างอยู่ <laughs> ตอนนี้ไม่ใช้ยอดแล้ว เออกันเหลีย
วาง ไปเลย
<laughs> ตอนนี้ไม่ใช่เวลาแล้ว กบไว้ประกบไว้ แกทันแกทัน กี่นาทีอ่ะด้านนู้น ดูอาการเดียวอ่ะ
ดูอาการคนจูง
จุงไหวชิว
ใช้ยอดหน่อยใช้ยอดหน่อย
หมุนมากกว่าวัวอีกอะ
ลงเอาตอนนั้นลง
เชี่ยนี่ได้เออ
เอาตอนน้อย
ร้อยต่อตัวฉันหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวไม่ให้จิตชนใช่นะ ถ้าเขายาวนี่แบบเมื่อกี้นี้นี่แต่ที่เราปาไปกับเราเจ้าอ่ะ
เฮ้ยบ้าพลังนี่อย่าบ้าพลังดิใช้ยอดไปดิ เก็บแรงไว้จะได้ชนนานๆ
โอ้เร็วได้ข้างแล้ว
เก็บแรงไว้ดี ไม่มีประโยชน์แล้วเหรอ ยิ่งดึกนี่ยิ่งไม่มีอะวิชา
2 นาทีมาให้อ่ะ
ฮะ
2 นาทีมาให้อ่ะ
จะนอกก็อ้ออะ <laughs>
อีกนิด
เอา15ก่อน
15
ไปไป
เอาให้มันหายเครียดหน่อย โอ้ย บ้าพลังเดียวว่ะตอนเนี้ย ใช้ยอดหน่อยดีใช้ยอดหน่อย บ้ายอละบ้ายอละ
15แล้วบอกนะ
13อยู่ จอเราก็จะตาก็
ไปก็จิตาไอ้น้อยย่อตามา
โอ้ก็เอล้ำนะก็เอสีชนะ ยิงหน้าไปดี หรือไม่ช้าแล้วเหรอวะ
ผม
แก้ดิแก้ดิ
ยิงไป
ใช้ยอดหน่อย ใช้ยอดหน่อยดิอย่าเพิ่งโมโห
ยิงไป
หาข้างเดียวตอนนี้ <laughs> บ้าแล้วเนี่ยไม่ใช้ยอดละ ไม่ใช้สมองละใช้กำลังละตอนนี้ ตัวรัวเขาตัวรัวได้เด้ตัวรัวได้ก็ไปหย่อนหย่อนละ
แล้วเชือกเราก็มาอยู่ด้วยกันแล้ว
ใช้ยอดหน่อยดีตอนนี้ไม่มีวิชาแล้ววะ จอยตอมวิชาเลยจ้ะเนาะ ขึ้นไปขึ้นไป
ข้างไปข้างเลย
กดไว้กดไว้กดไว้
ข้างไปข้างไป
ประหยัดแรงหน่อยดิ กดชี้เทีย อุ้ยอุ้ยเอาว่ะมาแล้วตอนนี้มาแล้ว
ดึง
ตอนนี้ถึงเวลาแล้วอ่ะ
มันนับแตกแล้ว
อ่า